สวัสดีค่ะพบกับเซลต้าอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดู Isuzu อีกหนึ่งรุ่นค่ะ เป็น Isuzu Cab นะคะ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบ ค่ะลูกค้าสำหรับวันนี้เป็นสีขาวค่ะนี่ สภาพยังป้ายแดงอยู่เลยนะคะ ลูกค้า อ่ะ นะคะ ป้ายแดงก็มาแล้วนะคะ ลูกค้านี่ บอกไปเลยว่ารถนะคะ ใช้งานน้อยมากนะคะ สภาพดีมากค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พร้อมชุดแต่งค่ะ แม็กใหม่ยางใหม่ค่ะลูกค้า แต่งตลอดเลยค่ะ จัดทรงให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อย นะคะ นี่ ให้ดูรอบๆก่อนเป็นสีเดิมนะคะ ลูกค้า แม็กสามารถเลือกลายได้ ตาไฟสวยงาม ความสวยงามของตัวนี้นะคะ นี่ ป้ายแดงยังอยู่นะคะ รถนะคะ มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ แต่ตัวนี้มา present ตัวนี้ก่อน ให้ดูรอบๆคัน เดี๋ยวไปดูภายในของรถคันนี้กันบ้าง นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นภายในเป็นเบาะผ้าสีดำค่ะส่วนใหญ่ D-Max จะเน้นโทนดำทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้า ประตูไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะกุญแจรีโมทนะคะ เกียร์ธรรมดาเกียร์ manual ระบบ Airbag เอ บี เอส นะคะ ครบนะ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ค่ะ ไมล์แท้ไมล์เดิมประกันศูนย์ยังอยู่นะคะ ลูกค้าคันนี้นะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์สามหมื่นค่ะ ภายในยังดูใหม่อยู่เลยค่ะกลิ่นใหม่ยังอยู่เนาะ นี่ น็อตประตูเดิมๆค่ะ ลูกค้า สามารถมาทดลองขับได้ค่ะ ภายในค่ะตัวนี้เป็นตัว Smart Cab เนาะเปิดได้ น็อตเดิมค่ะ ไม่มีขยับค่ะ ส่วนเครื่องไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ลูกค้าเราการันตีอยู่แล้วรับประกันเครื่องเกียร์ให้หกเดือนหรือหนึ่งหมื่นกิโล รถสภาพใหม่ขนาดนี้ค่ะ ใช้งานกันได้ยาวพร้อมกับฟิล์มวัยรุ่นด้วยนะ ฟิล์มออกเขียวนี่ ใครได้ไปไม่ผิดหวังค่ะบอกเลยคันนี้สวยมากค่ะ นี่นะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตัวนี้เป็น Isuzu หนึ่งจุดเก้าค่ะ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ แคปนะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สีขาวเนาะ ลูกค้าท่านใดอยากได้รถนะคะ สามารถปรึกษาเกี่ยวกับเอกสารหรืออาชีพในการออกรถได้เลยนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ต่างจังหวัดนะ หรือลูกค้าท่านใดอยากมาดูรถของจริงมาได้นะคะร้านเราอยู่ที่ปฏิพัทธ์ออโต้หนองจอกคูขวาค่ะ ถนนเลียบวารี นะคะ กรุงเทพนะคะ ร้านเปิดทำการทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ หรือสามารถโทรหาเซลต้าได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ